อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
มี hop-up ตรงนี้
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้
Hammer
เลเวล3มี hop-up ตรงนี้ Select Fire
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้
มี Phoenix Kit ตรงนี้ มีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลังถูกยิงใส่ มีศัตรูอยู่ฉันกำลังถูกยิงใส่ ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่กำลัง reload
กำลังสู้กับศัตรูฉันน็อกศัตรูแล้วกำลัง reload
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
พบเป้าหมาย
กำลังเริ่มการสังหารไงล่ะ กำลังสแกนพื้นที่
มีกล่องไอเทมคนตายตรงนี้ อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมา
พบศัตรู กำลัง
มีคนยิงมาที่ฉัน
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
กำลังสู้กับศัตรู
พบศัตรู
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง พบเป้าหมาย ศัตรูถูกน็อกแล้ว
พบศัตรู
กำลังถูกยิงใส่ ใช้โดรนชิวแล้ว
กำลัง reload มีคนยิงมาที่ฉัน
สังหารศัตรูแล้ว พบศัตรู
กำลัง reload ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ไปทางนี้กันเถอะ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ไปทางนี้กันเถอะ ไปทางนี้กันเถอะ Lifeline มา เจอศัตรู
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
กำลัง reload
กำลัง reload
กำลัง reload พบเป้าหมาย
พบเป้าหมาย กำลัง reload
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
พบศัตรู
กำลัง reload
ศัตรูถูกกำจัดแล้ว ศัตรูถูกกำจัดแล้ว
อาจมีไอเทมอยู่ที่นี่ ฉันจะบอกให้คุณรู้
ไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
กำลังพักรักษาตัว กำลังพักรักษาตัว
อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ไปทางนี้กันเถอะ
กำลังรักษาบาดแผลอยู่ กำลังสแกนพื้นที่ ฉันชำระกายด้วยโลหิต มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิงมีโดรน
มีคนยิงมาที่ฉันมีหลายทีมโจมตี พบเป้าหมาย อยู่ในการต่อสู้ กำลัง reload
กำลัง reload
ฉันน็อกศัตรูแล้ว มีศัตรูอยู่ตรงนี้
ไปทางนี้กันเถอะ
หากมีใครต้องการมีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวล 3 กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
ระวังฉันกำลังถูกยิงใส่ กำลัง reload กำลังถูกยิงใส่
คำเตือนมี care package ส่งกำลังส่งมา
เราอยู่ในวง safe zone แล้ว ช่างจริงๆ
ฉันกำลังถูกยิงใส่ สังหารได้ดีจัดการแล้ว
เจอศัตรู
พบเป้าหมาย
กำลัง reload
พบศัตรู
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
มีอีกทีมอยู่ระวังระวังเราเจออีกทีม
Reload
เจอศัตรู
กำลัง reload
มีการต่อสู้
ได้ดีมาก
รอบที่3เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีกล่อง item มีกล่องพยาบาลตรงนี้
มี care package ตรงนี้
กำลังมีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ถึงเวลาเริ่มล่า กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่
พบเป้าหมาย กำลังถูกยิงใส่
กำลัง reload
มีอีกทีมอยู่ระวัง กำลัง reload
ฟังให้ดีแล้วทีมกำลังบุกมา
มีอีกกำลัง
ถูกยิงใส่
กำลัง reload
กำลัง reload
ฉันชำระกายด้วยโลหิต
พวกเขาไม่มีวันยิงทะลุเกราะนี่ได้
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่
กำลัง reload
พบศัตรู
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลังถูกยิงใส่
กำลังยิง
ทำได้ดีมาก
กำลัง reload ประทานพลังแห่งการมองเห็น มีพานท้ายตรงนี้เลเวล3
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลัง reload อยู่ในการบอกฉันถูกยิง ศัตรูถูกน็อกเพิ่มแล้ว
ไปทางนี้กันเถอะ ฟังนะ ฉันกำลังรีบแพ็กเกจ Lifeline มา พบศัตรู
พบศัตรู เหลืออีก2ทีม
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
เรามีโอกาสได้เปรียบมีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวล 3กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่
กำลัง reload
มี care package กำลังส่งมา
รอบๆ
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
เราเจออีกทีมเตรียมอาวุธให้พร้อม
กำลัง reload
กำลัง reload
เราถูกยิงมีหลายที่ตรงนี้ กำลัง reload มีคนยิงมาที่ฉัน
กำลัง reload
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆกำลัง reload มีคนยิงมาที่ฉัน
ฉันถูกพบกำลัง reload ยิง เจอศัตรูกำลัง reload
กำลัง reload
ศัตรูถูกน็อกดาวน์แล้ว
กำจัดศัตรูแล้ว กำลัง reload
ศัตรูถูกน็อกดาวน์เพิ่มอีกแล้ว คุณเป็นผู้นำสถิติสังหาร ทำต่อไปอย่าแผ่วล่ะ
ระวังมีผู้นำสถิ